ก็ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอย่างเช่นเคยนะผมคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke นะผมกับ เนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะผมในคลิปนี้ก็ชื่อตอนว่ากาแฟชวนง่วงนะผมก็มีใครที่ดื่มกาแฟแล้วง่วงมากกว่าเดิมไหมมีไหม ไม่รู้นะผมว่ามีจริงหรือเปล่าแต่เพื่อนผมเป็นนะผมดื่มกาแฟแล้วง่วงกว่าเดิมนะผมดื่มกาแฟแล้วนอนหลับนี่อันนี้ผมก็ไม่รู้กันว่าจริงหรือเปล่านะเพื่อนไม่รู้เพื่อนผมโม้หรือเปล่านะ ส่วนตัวผมไม่ดื่มกาแฟอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่รู้เหมือนกัน อือฮึอย่างเถอะมาจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็ก่อนไปดูก็ฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะผม นี่หวัดดีหมายเลข7ฉันมาตรวจร่างกายนายตามปกตินะทำไมต้องเป็นเอเธอร์ด้วยล่ะ nikke ที่ผมไม่อยากเจอที่สุดนะก็คือเธอนี่แหละ <laughs> มีเอเธอร์กับโคนะผมที่ผมไม่อยากเจอ เธอจะเรียกว่าทดลองดีละฮะ ช่างก็ช่างเถอะนะฉันเหนื่อยจะแย่แล้วกินยานี้ซะ จะจัดการให้จบๆไป ยาอะไรวะ นี่งานหนักเหรองานหนักเหรอพักนี้นะเธอน่ะ ไม่สำคัญหรอก มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดนั่นแหละนะ เมื่อวานน่ะ ส่วนให้งานที่ต้องใช้เวลาทั้งสัปดาห์ แล้วก็ให้ส่งเย็นวันนี้จะบ้าหรือไง เฮ้ย เพราะว่าเธอน่ะ ฉันก็เลยยังไม่ได้นอนเลยสักวันสักงีบนะสิ อืม น่าจะได้โอทีนะเนี่ย <laughs> นี่กาแฟน่าจะพอช่วยเธอได้นะเนี่ยแบบนี้อ่ะ ได้ก็ดีขอบใจแล้วกันกาแฟนี่เป็นเครื่องช่วยชีวิตความทำงานร่วมเวลาแท้เลยนะ ก็จริงนะผม หลังจากนั้นไม่นาน โอ้โห อ้าวกาแฟปีมาเนอะ อ้าวว่าไงว่ามีล่ำไม่เจอกันนานเลยนะ อ้าวเนเว่มาส่งอะไรเหรอ ฉันได้ยินมาว่าที่อาร์คน่ะมียาวิเศษที่ช่วยให้นอนหลับได้น่ะ เออ ก็เลยมาตามหานะสิ เธอยังนอนไม่พออีกเหรอวะ แต่ฉันก็ได้มาเจอคนที่กำลังเอายานั้นมาส่งพอดีเลยด้วย เดี๋ยว ยาวิเศษเธอพูดถึงกาแฟน่ะเหรอ ใช่ ฉันว่าเธอกำลังเข้าใจผิดอยู่นะ กาแฟน่ะมีแต่คาเฟอีน เอาไว้ดื่มให้ตาสว่างไม่ช่วยยันไม่ช่วยให้นอนหลับนะ อืม ไม่กาแฟครีมน่ะไม่ใช่หรอกนะ หลับดื่มแล้วหลับเลยละ นี่ดูสิ อยากจะเห็นเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าได้ผลจริงๆแล้วก็โยนหลักฐานเป็น โยนหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หลายปีทิ้งไม่ได้เลย ก็นั่นสินะ อีกเดี๋ยวสำคัญ พี่มาซดกาแฟทั้งถ้วยทั้งแก้วลงไปในอึกเดียวอึกใหญ่ด้วย หนึ่งอย่าทีเดียวนะสาม สอง หนึ่ง อ้าวฟิมา รีบสวมที่ปิดตาทันที หนึ่ง ฮะ เฮ้ยหลับจริงเหรอวะ เฮ้ยหลับไปแล้วอะ ฮะ ฮะ น่าสนใจมากเลยเนี่ย แต่จะว่าไปแล้วน่ะ พวกสุดขั้วอย่างฟีมาน่ะไม่ควรนำรับรวมในสมการนะเนี่ย แค่หัวแตะอะไรสักอย่างนะเธอกลับปุ๋ยไปแล้ว อืมก็จริงนะผม อืม งั้นให้ฉันลองได้ไหมล่ะ เธอก็สุดขั้วเหมือนกันนั่นแหละเออแล้วทำไงอะ ฉันรู้นะว่าฉันนอนหลับเยอะนะ แต่ฉันอ่ะเพิ่งงีบตอนขึ้นลิฟต์มาที่นี่เองนะ เออก็น่าจะได้อยู่มั้ง ถ้าจะดื่มนี่แล้วน่ะไม่ทำให้ฉันหลับน่ะ ก็แปลว่ามันไม่ได้เจ๋งอะไรอย่างที่เขาว่ากันนั่นแหละ ก็ได้ ฉันยุ่งนะเพราะงั้นรีบจัดการให้เสร็จจบซะให้จบซะ อืมได้สิ เนเว่ส่วนคอฟฟี่ครีมจนหมดแก้ว ถามนับไปแก้วซอง นี่เป็นกาแฟหรือว่าอะไรวะเนี่ย <laughs> ว้าวไอ้นี่มัน อ่ะหลับไปแก ฮะ อะไรเนี่ย มีใครใส่ยาสลบไว้ได้ไงฮะ เออสูตรของคาเฟ่สวิตตี้เนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนนะ ก็มาจากตู้ขายกาแฟตามปกตินั่นแหละ เออ ที่นางใส่คือตู้กาแฟแล้วแบบนั้นน่ะ งั้นฉันก็ไม่รู้แล้วล่ะว่า จะหาสาเหตุไหนมาอธิบายปรากฏการณ์นี้เนี่ย ขอให้สำนักงานใหญ่นำมาตรวจสอบวัตถุดิบดีไหมนะ ไม่ได้สิแค่นี้ก็ยุ่งจะตายแล้ว นายกับฉันน่ะช่วยกันสองชิมก็พอ เดี๋ยวเธอจะโอเคแน่นะเออนั่นน่ะดิถ้าชิมถ้ามันไม่ได้ผลถ้ามันไม่ได้ผลเป็นผลเหมือนสองคนนี้นะผมก็จะไม่หลับหนักกว่าเดิมนะผม ถ้ากาแฟนี่มียานอนหลับอยู่ด้วยจริงๆแล้วก็คงจะบ่นส่งผลเสียต่อประสาท ส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการทำงานของฉันน่ะแต่ว่า นายน่ะ เออจะรู้ดีกว่าใครนะหมายเลขเจ็ด TMR TMMR น่ะ เราก็หายความเราหายไข้รู้ ไม่ได้สุดอยู่แล้ว ก็ได้เอาก็เอา โอ้ เดี๋ยวแค่กาแฟแก้วเดียวแต่มันตุ้นขนาดนี้ ฉันถือ ฉันถือแก้วกาแฟเออกาแฟเขียวไว้ในมือสายตามองอย่างกังวล ฉันก่อนแล้วนะ เธอซดแก้วกับแก้วของเธอรวดเดียวจนหมดสัตว์โหงนะผม ไม่ร้อนได้ไงนะผมฉันก็ตามไปติด สาม สอง หนึ่ง ก็ยังอยู่นี่หว่า อืม รู้สึกร้อนไปทั้งตัวเลยล่ะเออนั่นเองไม่ลวกปากเลยไงวะ หัวใจเต้นแรง เออร่างกายน่ะเหมือนจะได้รับการกระตุ้นเลยล่ะ กาแฟที่มีคาเฟอีนเต็มเปี่ยมชัดๆแล้วนายล่ะหมายเลขเจ็ด อืมอะไรอะ ฉันว่าคืนนี้ฉันนอนไม่หลับง่ายๆเลยแหละเออเรียบร้อยเนาะ ก็เป็นผลกับบางคนนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เออใครที่เพื่อนมีเพื่อนดื่มกาแฟหรือว่าตัวเองดื่มกาแฟลองบอกผมหน่อยดิว่าดื่มบางคนมันดื่มแล้วง่วงจริงเหรอ นี่ผมไม่รู้นะผมเคยดื่มที่เป็นคาเฟอีนเหมือนกันนะพวกชาพวกนั้นดื่มแล้วก็นอนไม่หลับนะผม นั่นแหละประมาณนั้นเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ